สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้ครับกับ Lionel Messi ในรูปแบบของ Iconic Moment นะครับคุณผู้ชมและก็คลิปนี้ครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าขาดสปอนเซอร์ใจดีอย่างคุณก๊อตไปนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับรหัสนี้นะครับและสำหรับเมสซี่ตัวนี้ครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆสำหรับการเลือกซื้อมาเล่นนะครับและผมก็แนะนำเลยว่าใครที่ชอบตัวไหนครับก็ซื้อตัวนั้นนะครับใครชอบรัชฟอร์ดก็ซื้อรัชฟอร์ดครับใครชอบโรนัลโดก็ซื้อโรนัลโดครับส่วนใครชอบเมสซี่ก็ไปจับจองกันได้สำหรับ Iconic Moment นะครับเอาละครับคุณผู้ชมกับตำแหน่งตามโปรไฟล์ครับเมสซี่ตัวนี้ครับจะอยู่ที่ปีกขวาสำหรับหนึ่งร้อยสองนะครับแต่ถ้าลองขยับเมสซี่ครับไปเล่นแบบปีกซ้ายครับ L W F จะอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับและลองจับเมสซี่ครับไปเล่นแบบกองหน้าตัวเป้าครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับเรียกว่าก็ค่อนข้างเถื่อนอยู่นะแล้วก็ปรับเมสซี่ครับไปเป็นกองหน้าตัวต่ำครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเช่นเดียวกันครับแล้วก็กองกลางตัวรุกครับ เอ็ม เอฟ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเรียกว่าเมสซี่เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆเรื่องของการเล่นตำแหน่งของเกมรุกนะครับและขยับไปดูในเรื่องของ detail สักเล็กน้อยครับคุณผู้ชมครับส่วนสูงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับอายุครับมาในเวอร์ชันยี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับ player cost ใช้แค่ห้าสิบหกเท่านั้นแล้วก็เลเวลตันกับเลเวลสามสิบห้าครับแล้วก็ขยับไปดูเกี่ยวกับ stat ภายในเกมที่ได้รับการ boost มาแล้วนะครับเรียกว่าเก้าสิบเก้าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเริ่มมาที่ความสามารถโดยรวมการเล่นเกมรุกครับเรียกว่าเต็ม max นะครับเก้าสิบเก้าครับการเลี้ยงบอลครับ ball control เนี่ยเก้าสิบเก้า dribbling ก็เก้าสิบเก้าครับแล้วก็การเลี้ยงบอลต่ำก็เก้าสิบเก้าเรียกว่าการเลี้ยงบอลครับเหมาหมดเลยนะครับเก้าสิบเก้าครับส่งสั้นกับ low pass เนี่ยเก้าสิบสี่ครับแล้วก็ส่งไกลครับ lofted pass เนี่ยเก้าสิบสามนะครับการจบสกอร์คอม finishing เนี่ยเรียกว่าก็เต็ม max อีกแล้วครับเก้าสิบเก้าครับการโหม่ง heading ก็เก้าสิบเอ็ดนะครับลูกฟรีคิกหรือว่าลูก set piece ครับเก้าสิบเก้าครับแล้วก็การยิงโค้งเนี่ยเก้าสิบเจ็ดนะครับ speed ครับความเร็วครับเก้าสิบสามแล้วก็พลังกระชากครับเต็ม max เลยนะครับเก้าสิบเก้าครับส่วนพลังการยิงครับ kicking power ครับแปดสิบเก้าครับกระโดดจ้ำเนี่ยแปดสิบแปดนะครับความแข็งแกร่งครับเจ็ดสิบแปดแล้วก็ balance ครับเต็ม max อีกแล้วครับเก้าสิบเก้าครับส่วนความอึดครับอยู่ที่เก้าสิบสองสำหรับเมสซี่นะครับแล้วก็ขยับมาด้านล่างสุดครับเกี่ยวกับการใช้เท้าของเจ้าตัวนี้ครับบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่ใช้ได้แค่เท้าซ้ายเท้าเดียวครับแต่เล่นจริงเนี่ยเท้าขวาก็เอาเรื่องอยู่นะครับส่วนฟอร์มครับอยู่ที่แปดก็ต้องบอกเลยว่าหัวตั้งค่อนข้างบ่อยมากๆสำหรับ Iconic Moment เมสซี่ตัวนี้นะครับและก็ขยับไปดูเกี่ยวกับสกิล passive ที่ให้มาภายในเกมครับตัวนี้เนี่ยมันครบสิบสกิลอยู่แล้วนะครับเริ่มที่ double touch นะครับเลี้ยงหลบ หนึ่งหนึ่ง ครับมี heading เกี่ยวกับการโหม่งนะครับมี long range drive เกี่ยวกับการปั้นนะครับแล้วก็มีลูกชิปครับมีการยิงไกลนะครับ long range shooting ครับมี dipping shot ครับแล้วก็ first time shot นะครับมี one touch pass ครับแล้วก็ through passing ก็ติดมาให้เช่นเดียวกันครับแล้วก็การยิงลูกจุดโทษก็ติดมาให้ครับต้องบอกเลยว่าเมสซี่ตัวนี้ครับใครที่เป็นติ่งเมสซี่ครับไม่ควรพลาดสำหรับเวอร์ชัน Iconic Moment นะครับ สำหรับเมสซี่ Iconic Moment ตัวนี้ครับใครที่มีงบครับหรือว่าต้องการอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ไปจับจองกันได้สำหรับการซื้อนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าใครได้ซื้อครับมันคุ้มอยู่แล้วนะครับเพราะว่าได้ทองเนี่ยถึง หนึ่งพันหกร้อย ทองครับแล้วก็ได้เมสซี่อีกนะครับแล้วก็ได้ทีมของเมสซี่เนี่ยบอกเลยว่าสาวกเมสซี่ครับไม่ควรพลาดถ้ามีเงินนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะบอกครับว่าเมสซี่ตัวนี้ครับเอามาเหอะคุณผู้ชมถ้ามีเงินนะครับตัวนี้เนี่ยโหดมากๆเลยครับเป็นเวอร์ชั่นที่ปีกขวาที่เก่งที่สุดแล้วนะคือผมบอกเลยว่ามันโคตรโกงมากๆครับและผมจะขอพูดถึงในเรื่องของเกมรุกก่อนเลยครับตัวนี้เนี่ยไม่ต้องสาธยายอะไรมันเยอะครับเป็นตัวที่โคตรโหดครับยิงไกลก็ได้นะครับปั่นก็ดีแถมเมสซี่เนี่ยโหม่งก็ได้ คือเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องครับอาจจะขาดในเรื่องของส่วนสูงแค่นั้นครับสำหรับเมสซี่ตัวนี้รูปร่างครับอาจจะเล็กครับแต่บอกเลยว่า stat ภายในเกมครับโคตรเถื่อน คือเป็นตัวที่อยากให้ได้จบสกอร์ครับซ้ายขวาเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเท้าซ้ายเนี่ยเอาไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเท้าขวาเนี่ยเวอร์ชันนี้นะที่ผมได้ลองคือเท้าขวาเนี่ยก็ค่อนข้างโกงนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันสำหรับเมสซี่ Iconic Moment ตัวนี้ครับบอกเลยว่าถ้าใครที่เล่นปีกพลิ้วๆนะครับแล้วก็ชอบนักเตะสไตล์นี้ครับไม่ควรพลาดสำหรับการจับจองเข้ามาเล่นอยู่ในทีมนะครับแถมการเลี้ยงบอลของเมสซี่ตัวนี้ครับบอกเลยว่าโคตรคล่องครับ double touch เนี่ยมาเลี้ยงหลบ หนึ่งหนึ่ง แบบพลิ้วมากๆครับใครที่นะผมย้ำอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับคนที่ชอบเมสซี่ครับไม่ควรพลาดครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับเพราะว่าค่าพลังครับเรียกว่าเต็ม max เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์นะครับ ball control ครับ dribbling นะครับบอกเลยว่า เก้าสิบเก้า หมดแม้แต่ speed ต้นก็ เก้าสิบเก้า ครับ balance ก็ เก้าสิบเก้า คือเมสซี่เนี่ยพลังเนี่ยถ้าดูในแง่ของพลังนะครับโคตรเถื่อนตัวหนึ่งภายในเกมเลยนะครับและก็ถัดไปในเรื่องของการส่งครับบอกเลยว่าเมสซี่เนี่ยนอกจากจะจบสกอร์ได้แล้วครับทำเกมได้ด้วยนะครับส่งสั้นกับ low pass เนี่ยเก้าสิบสี่ครับแล้วก็ส่งไกล lofted pass เนี่ยเก้าสิบสามเรียกว่าทำเกมก็ได้ครับจับไปเป็นกองกลางรุกตัวนี้ก็จับไปเล่นได้นะสำหรับ playmaker นะครับแถมมีพวก one touch pass ก็มีครับมี first time shot ครับแล้วก็แทงทะลุช่องอย่าง through passing เนี่ยตัวนี้ก็ติดมาให้เรียกว่าถ้าใครไม่อยากเล่นเป็นตัวปีกครับก็จับไปเป็นกองกลางรุกก็ได้เช่นเดียวกันครับและก็ถัดไปในเรื่องของความเร็วครับตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า speed เนี่ยจี๊ดจ๊าดมากๆนะครับ speed ครับเก้าสิบสามแล้วก็พลังกระชากครับเก้าสิบเก้า คือผมมองว่ามันไปกับบอลได้ดีมากๆครับแล้วก็จี๊ดนะสำหรับเมสซี่ตัวนี้ครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและก็ถัดไปในด้านของร่างกายครับตัวนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดด้อยที่มันก็จะเป็นข้อด้อยของเมสซี่ทุกเวอร์ชันนะครับก็คือความแข็งแกร่งนั่นเองครับที่ถ้าเจอพวกฟานไดค์นะครับมันก็กระแทกเปรียวอยู่แล้วสำหรับเมสซี่นะครับมันก็ยังแบบว่าไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นสำหรับเรื่องของร่างกายนะครับแต่อาจจะมีบางจังหวะครับที่สามารถถูไถเข้าไปได้นะครับเพราะว่าสมดุลเนี่ยหรือว่า balance ครับเต็ม max นะครับเก้าสิบเก้า เรียกว่าถ้าบอลอยู่กับเมสซี่ครับหายห่วงแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับและก็ความอึดครับอยู่ที่ เก้าสิบสอง ก็เป็นนักเตะที่เล่นได้เต็มเกมอยู่แล้วสำหรับเมสซี่ตัวนี้นะครับขยับไปในเรื่องของสกิล passive ครับที่ผมคัดมาเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับที่มีประโยชน์ครับแปดสกิลด้วยกันครับมี heading เกี่ยวกับการโหม่งนะครับมี long range เกี่ยวกับการปั่นครับแล้วก็ long range shooting ครับเกี่ยวกับการยิงไกลนั่นเองครับรวมถึง dipping shot ด้วยนะครับและก็สกิลเกี่ยวกับการทำเกมก็จะมีพวก first time shot นะครับมี one touch pass แล้วก็ through passing ด้วยกันครับและใครที่ยังไม่จับจองเมสซี่ครับอาจจะเป็นแฟนๆโรนัลโดก็ไปซื้อโรนัลโดครับส่วนใครเป็นแฟนเมสซี่อย่ารอช้าครับตัวนี้จัดไปก่อนครับไม่เสียดายอย่างแน่นอนสำหรับการซื้อมานะครับแล้วก็ใครเป็นแฟนแรชฟอร์ดครับก็ไปซื้อแรชฟอร์ดกันได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคุณผู้ชมครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมและก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ